ห้องสมุดประชาชนเฉลิมราชกุมารีได้จัดตั้งขึ้นตามพระราชปณิธานของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีที่ต้องการเชิญชวนให้ประชาชนร่วมกันทำให้ชาวโลกอ่านออกเขียนได้จึงทำให้เกิดการจัดตั้งห้องสมุดประชาชนเฉลิมราชกุมารีขึ้นและห้องสมุดประชาชนอำเภอโพธิ์ทองจังหวัดอ่างทองเป็นห้องสมุดประชาชนเฉลิมราชกุมารีแห่งที่ 3 ของประเทศที่ได้เสด็จเป็นองค์ประธานในพิธีเปิดเมื่อวันที่ 8 มิถุนายน พุทธศักราช 2535 ในปัจจุบันการจัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านและการเรียนรู้ให้กับเด็ก เยาวชน และประชาชนนับเป็นบทบาทภารกิจที่สำคัญของห้องสมุดที่ได้ดำเนินการและพัฒนามาอย่างต่อเนื่องโดยเฉพาะการพัฒนานวัตกรรมส่งเสริมการเรียนรู้วิถีพอเพียงวิถีไทยให้แก่เด็กและเยาวชนได้มีโอกาสเรียนรู้วิถีชีวิตทางการเกษตรโดยจัดพื้นที่การเรียนรู้ในห้องสมุดและรอบๆห้องสมุด เป็นศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงของชุมชนในรูปแบบโคกหนองนาโมเดลซึ่งมีบรรยากาศแบบวิถีชีวิตของชาวบ้านมีพื้นที่ปลูกข้าวปลูกผักสวนไม้ดอกไม้ประดับและระบบชลประทานขนาดเล็ก รูปแบบการเรียนรู้ตามแนวทางที่เรียกว่าการเรียนรู้วิถีพอเพียงวิถีไทยเป็นการเรียนรู้จากการปฏิบัติจริงใช้กิจกรรมเป็นสื่อที่จะนำไปสู่การอ่านการเรียนรู้โดยการค้นคว้าจากหนังสือและสื่อที่ทันสมัยส่งเสริมให้เกิดการรู้จักคิดด้วยการพูดคุยแลกเปลี่ยนเรียนรู้และสรุปองค์ความรู้บรรยากาศของการเรียนรู้เป็นไปตามธรรมชาติวิถีชีวิตเป็นกันเองและสนุกสนาน ในบางครั้งก็จะเรียนรู้ร่วมกันทั้งเด็กและผู้ใหญ่
ขั้นแรกนะคะ คือการเตรียมดินนะคะให้สำหรับต้นข้าวนะคะ ก็จะมีการย่ำดินนะคะ มีการปลูกข้าวคุณน้องกล้องทำอะไรบ้าง
เด็กๆช่วยตอบพี่ลูก
วาดภาพระบายสีครับวาดภาพเป็นรูปต้นข้าว
อะไรอีกคะ
มีปลูกอะไรคะ ต้นอะไรเอ่ยเมื่อกี้บอกคุณครูไป
ดำนาค่ะ ต้นมะละกอ
และอีกส่วนหนึ่งก็คือในการเตรียมดินได้ต้นข้าวไปสัก
ปลูกข้าวค่ะ
ประมาณ3 อาทิตย์นะคะ ก็จะสอนให้เด็กได้การทำปุ๋ยโบกาชินะคะคือปุ๋ยนี้คือจะได้ให้ปรับโครงสร้างดินนะคะให้ต้นข้าวได้มีการเจริญเติบโต ก็คือเราจะไม่ใช้สารเคมีอะค่ะ ก็คือ ส่วนประกอบก็จะมีนะคะ มีลำนะคะลำละเอียด แล้วก็มูลสัตว์ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ
ลำ
EM นะคะคลุกเคล้าให้เข้ากัน แล้วก็หมักไว้ประมาณ1 อาทิตย์ถึงจะมาใส่ในแปลงนาได้ค่ะ
แม่ กระลอก
แล้วก็จะมีอีกด้านหนึ่งก็คือจะมีด้านสอนอนาคต ต่อไปก็คือมีน้องกล้องนะคะ น้องคนนี้เขาจะเก่งด้านเพลงฉ่อยด้านดนตรีนะคะ ก็แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็กิจกรรมที่จะนั่นก็คือจะให้เด็กได้มีการพัฒนากล้ามเนื้อมือที่แข็งแรงมากขึ้นโดยการปั้นดินเหนียว ตามรูปสัตว์สิ่งต่างๆที่เขาชอบอะไรนี้นะคะ
นอกจากการเรียนรู้ตามแนววิถีพอเพียงวิถีไทยแล้ว ห้องสมุดประชาชนเฉลิมราชกุมารีอำเภอโพธิ์ทอง จังหวัดอ่างทอง ยังได้ดำเนินการและพัฒนารูปแบบการเรียนรู้ตามโครงการครอบครัวรักการอ่าน ซึ่งมีสมาชิก 15 ครอบครัว โดยบรรณารักษ์จะจัดหาหนังสือและสื่อส่งให้ครอบครัวได้อ่าน และเรียนรู้อย่างต่อเนื่องสอดแทรกด้วยกิจกรรมที่เด็กและครอบครัวสนใจอยากเรียนรู้เพิ่มเติมในเรื่องต่างๆที่เป็นประโยชน์ เช่น การเรียนรู้เรื่องแพะ บรรณารักษ์จะเป็นผู้ประสาน พาครอบครัวไปเรียนรู้จากแหล่งเรียนรู้และภูมิปัญญา เด็กๆจะสนใจและสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมจากวิทยากรได้โดยตรง นอกจากนั้นยังเรียนรู้จากสื่อและหนังสือออนไลน์ที่ได้จัดหาไว้ให้เพิ่มเติมอีกด้วย โครงการนี้นอกจากจะเป็นการส่งเสริมการอ่านและการเรียนรู้ตามความต้องการของผู้เรียนแล้ว ยังเป็นการเรียนรู้ร่วมกัน และสร้างความสัมพันธ์อันดีภายในครอบครัวอีกด้วย กิจกรรมการส่งเสริมการอ่านและการเรียนรู้ที่ห้องสมุดประชาชนเฉลิมราชกุมารี อำเภอโพธิ์ทอง จังหวัดอ่างทอง ได้ดำเนินการและพัฒนาขึ้น นับเป็นความก้าวหน้าที่เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง สนองความต้องการของผู้รับบริการ และวิถีวัฒนธรรมของสังคมอย่างเป็นรูปธรรม ถือเป็นบทบาทภารกิจสำคัญของห้องสมุดที่จะต้องก้าวให้ทันกับสังคมโลกที่เปลี่ยนแปลงไปอย่างไม่หยุดยั้ง